สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับรีวิววิธีการทำความสะอาดหัวพิมพ์ รอบที่2นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ Epson ก็จะมีตัวการบำรุงรักษาหรือการ maintenance นะครับ เวลาหัวพิมพ์ออกไม่ครบนะครับ หัวพิมพ์ขาดนะครับ ก็เช่น เมื่อเราเทหัวพิมพ์ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือหัวพิมพ์ขาดหายไปบางจุดนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านขวามือนี้ก็อาจจะพิมพ์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเส้นหรือ งานออกมาไม่คมนะครับ สีเพี้ยนได้นะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ได้ที่ Driver นะครับ โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Control Panel นะครับ ก็เปิดที่ My Com หรือโฟลเดอร์อะไรก็ได้ครับ แล้วก็คลิก แล้วก็เข้าที่ Control Panel นะครับ ตรงนี้ เข้าที่ View Device and Printer นะครับ จากนั้นเข้าคลิกขวานะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็เข้าที่การบำรุงรักษาบาร์สุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้าย การล้างหัวพิมพ์จะมีด้วยกัน2โหมดนะครับ ไอตัวการปรับแต่งตำแหน่งหัวพิมพ์นี่ให้สอบถามช่างก่อนนะครับ แก้อาการซ้อน แต่ต้องให้ดูก่อนว่ามันเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่า ปกติหัวพิมพ์จะเคลื่อนยากอยู่นะครับ ปกติจะมีปัญหาในการส่วนอื่นๆ ส่วนการทดสอบหัวพิมพ์ก็คือที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คืออันนี้ เป็นการทดสอบหัวพิมพ์นะครับ ก็ให้ทดสอบหัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ จากนั้น ว่าออกครบหรือไม่นะครับ นี่ครับก็คือเป็นอาการที่หัวพิมพ์ออกไม่ครบนะครับ เมื่อทดสอบหัวพิมพ์มาเสร็จนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดขั้นสูงนะครับสำหรับหมึกพิเศษนะครับหมึก Suspension นะครับ DFT DTF ต่างๆนะครับ UV Eco Solvent นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดขั้นสูงนะครับทำความสะอาดธรรมดาก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการแค่เอายางปาด ไปปาดกับหัวพิมพ์แล้วมีปั๊มมาดูดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ให้กดที่ทำความสะอาดขั้นสูงนะครับ ก็ผมไม่ได้ต่อเครื่องนะครับ ก็ให้กดทำตามไปเรื่อยๆนะครับ โดยระบบจะให้ทำนะครับ 12 ชั่วโมงครั้ง ดังนั้นลูกค้าจะล้างหัวพิมพ์ในครั้งที่ 2 ไม่ได้นะครับ ต้องรอ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมจะทำป้องกันมา ก็คือ กลัวว่าอากาศเข้าไปในหัวพิมพ์ในการล้างโหมดนี้นะครับ ก็เลย ทำการล็อกไว้ 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ในหมึกพิเศษนะครับชนิดต่างๆ เราจะต้อง ล้างขั้นที่ 2 ที่ 3 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปแก้วันที่นะครับ โดยการคลิกขวาที่ตัวเวลานะครับ คลิกขวาที่เป็นรูปนาฬิการูปวันที่เรานะครับ เข้า Adjust นะครับ Data Time นะครับ ของผมนี่ตั้งเป็นอัตโนมัติอยู่ก็คือเชื่อมต่อเน็ตนะครับ ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นเลือกตัวนี้นะครับ และเลือกวันที่ต้องการนะครับ จะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ที่ไม่ไปเปลี่ยนเวลาก็เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งอีกนะครับ ในกรณีที่การทำความสะอาดเสร็จสิ้นนะครับ ก็ คลิกนะครับ ก็จะเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มากลับมาทำความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จนะครับเราก็ไปคลิก ให้กลับไปเป็นวันเดิมนะครับหรือถ้าท่านต้องการรอบใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นวันที่2เหมือนเดิมนะครับ ก็จะสามารถทำความสะอาดได้นะครับก็จะมีแค่นี้เองนะครับก็คือโปรแกรม จะล็อกนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่เข้าที่ตัว Control Panel ก็สั่งพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับกด Print นะครับเลือกรุ่นที่เราต้องการเข้าไปทำสะอาดนะครับกด Option กด Printer Property นะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าเดียวกันนะครับทำสะอาดขั้นสูงนะครับ หรือจะพิมพ์ที่ตัวค้นหาก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า printer นะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนภาษาพิมพ์คำว่า printer คลิกที่ printer and scan นะครับ ก็จะมีตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เข้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับแล้วก็เข้า printing นะครับ performance นะครับอันนี้เป็น Canon ผมเลือกเป็น Epson ก็นะครับ นะครับแล้วก็เข้า printing performance นะครับ เลือกผิด printing performance คืออันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เข้าไปที่ล้างหัวพิมพ์นะครับ หรือถ้าเราจะเข้าแบบหน้าเมื่อกี้นะครับก็เลือกที่นะครับ Bluetooth นะครับแล้วก็เลือกที่ Device and Printer ก็จะเข้ามาหน้าเดียวกันนะครับก็คลิกขวานะครับ เข้า Printing Performance นะครับเหมือนกัน นะครับหรือเข้าที่ตัวเฟืองก็ได้นะครับปึ๊บ ผมปิดไปก่อนนะครับอันนี้ก็คือเราจะเข้าที่ตัวเฟืองที่ Start นะครับก็เข้า Setting นะครับ เข้า Device นะครับ ก็จะมาหน้าเดียวกันนะครับ แล้วก็เลือก Printer and Scan นะครับก็เข้าเหมือนกัน หรือจะเข้าที่ตัว Device and Printing ก็ได้นะครับอันนี้ผมทำให้ดูวิธีการเข้าหลายๆแบบนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดถนัดแบบไหนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับการล้างหัวพิมพ์ก็ปกติจะทำ1 ถึง 4 ครั้งนะครับ ถ้าเกินนั่นขอให้ปรึกษาช่างก่อนนะครับ เพราะว่าเราทำความสะอาด1ครั้งจะเสียหมึกไปประมาณ10กว่าซีซีนะครับและถ้าทำมากเกินไปก็จะอาจจะทำให้ หัวพิมพ์เสียนะครับ ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ลองทำนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ 1-2 ครั้งแล้วลองเทสดูนะครับ ตัว ที่เทสมาจะต้องดีขึ้นนะครับ เราก็สามารถทำต่อได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้นอาการเป็นตำแหน่งเดิมอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นที่หัวเสื่อมตลับเสื่อมนะครับหรือ ตัวปั๊มเองไม่ ทำงานไม่เต็มร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมา วิธีเช็คให้ว่าวิธีปั๊มเช็คปั๊มนะครับเป็นยังไงนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ ไปแนะนำเพื่อให้ลูกค้าทำความสะอาดขั้นสูงได้นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ